สวัสดีครับมื้อนี้เสียงน้อยคนเลี้ยงงัวก็จะ ว่าเฮ็ดจั่งใดให้งัวคุ้นนำเฮาครับงัวที่ซื้อมาใหม่หรือว่างัวที่เฮาเลี้ยงอยู่แล้วเฮ็ดจั่งใดมันจะคุ้นเคยนำเฮาครับวิธีง่ายครับนี่ครับลงทุนแค่แปรงสิบบาทครับ จะคุ้นจั่งใดครับมาเบิ่งนำกันครับผม นี่แหละครับ เฮาก็หาหญ้า หาอาหาร ให้มันกินอย่างเต็มอิ่มครับเริ่มต้นก็นี่แหละ เฮาก็เอาอาหารให้มันครับเกี่ยวหญ้ามาหาหญ้ามาให้มันกินครับ เมื่อมันได้กินอิ่มล่ะครับ มันก็เป็นงัวควายอารมณ์ดีครับ มันก็คือกันนำคนล่ะครับคิดว่าครับเมื่อมันกินบ่อิ่มมันหิวไผไปใกล้มันก็หงุดหงิดครับมันจะ มันบ่อยากให้เฮาเกามันก็กำลังสิไปหากินหากินหญ้าเฮาจะไปกวนมันบ่ได้เด้ครับเพราะว่าหยังมันก็ยังบ่อิ่มครับแต่ว่าถ้าเฮาหาหญ้าให้มันกินอิ่มกินหยังเรียบร้อยแล้วเฮาจั่งไปเล่นนำมันครับตอนนี้ นี่มันจะอารมณ์ดีครับอารมณ์ดีแบบบ่หงุดหงิดเลยครับ เพราะว่าหยังเฮาหาหญ้าให้มันกินอิ่มแล้วนี่หาอาหารให้มันกินเมื่อมันกินอิ่มแล้วมันก็จะคือคนล่ะครับอารมณ์ดีไผว่าหยังก็เล่นหยังมันก็ สบายครับเพราะว่ามันได้กินอิ่มแล้ว เฮาก็จั่งเอาแปรงเอาไม้ที่เฮาเตรียมมานะครับบัดนี้ครับไปเล่นนำมันได้เลยครับมันกินอิ่มแล้วบัดนี้ มันบ่มีหยังกินอิ่มแล้วมันก็นอนเคี้ยวเอื้องยืนเคี้ยวเอื้องซื่อๆครับตอนนี้งัวควายถ้ากินอิ่มแล้ว อารมณ์มันก็ดีครับมันบ่หงุดหงิดครับ มันก็จะคือกันนำคนล่ะครับถ้าได้กินอิ่มกินแซ่บกินนัวกินอันนี้แล้ว ไผจะว่าหยังก็อารมณ์ดีครับนี่งัวก็คือกันนำคนล่ะครับนี่เมื่อกินอิ่มแล้ว เฮาก็จั่งเข้าไปเล่นนำมันครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดมันจะคุ้นเคยครับมาเบิ่งครับบัดนี้ครับ จากการที่เราไปซื้อแปรงมาสิบบาทครับเบิ่งครับ มามามาเออมา ไอ้ฝนเอ้ยฝน อย่าพึ่ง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  เดี๋ยวจะ เกาให้ลูก เอ๊ะเกาจมูกอีกเกาหูดังอีกเออ นี่ครับงัวมันมากครับ แปรงขนคอนี่ยังนี่ครับ มากเบิดนี่ครับคุณตัวนี้เพราะไม่เฮ็ดทุกมือครับนี่ แปรงนี่ นี่ตรงนี้มันแห้งมากครับตรงเนียงมันนี่นี่แปรงเลยครับเอาแปรงให้มันนี่ครับ นี่ อ่าแล้วก็แปรงหู นี่ในหูนี่แห้งมากครับนี่ เออฝนได้ฝนนี่ครับ แปรงหลังมันครับลงทุนสิบบาทครับ แค่นี้ครับ ซึ่งว่าซื้อมาใหม่เขาก็ อยากแล้วมันจะเตือนเขาก็ผูกสั้นๆไว้ครับค่อยแปรงให้มันครับเอาหญ้ามันกินค่อยแปรงให้มัน เอากล้วยล่อมันกินเอากล้วยให้มันทุกมื้อเอิ้นซื้อมันก็มาครับตอนนี้ เพราะมันได้กินกล้วยน้ำเฮาเพราะเอิ้นซื้อมันก็มาครับตอนนี้ บอกว่ามากินกล้วยมันแล่นพับพับมาครับนี่ครับมันลูก ลงทุนสิบแปดบางคนโอ้ยงัวแค่ครับ บ่เคยจับบ่เคยถูบ่เคยอันเกาให้มันมันก็แค่ครับนี่ครับ คุณทุกตัวครับ บ่เชื่อกับไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับซื้อแปรงสิบบาทครับ ค่อยจับค่อยบายมันครับค่อย ถูมันครับจังซี่เกาให้มัน แปรงให้มัน นี่ครับตัวนี้ อยู่ดีแห้งไม่แห้งยืนเลยครับแหละนี่ ตรงหูมันก็แห้งมากครับนี่ เนี่ยครับไปในหูมันนี่มากนี่ ยืนเนี่ยเขาเฮ็ดสำบายเลยครับ นี่ อยู่หลายเยอะฝนไอ้ฝนนี่ครับเฮ็ดที่นี่มันก็คุ้นน้ำเฮาแล้วครับซื้อว่ามาใหม่ๆมือสองเหมือนอาจจะเตือนอะแต่ว่าอาทิตย์หนึ่งผ่านไปโอ้ยมายืนในเฮา มายืนในเฮาเก่ามายืนในเฮาถูครับนี่ครับ ง่ายๆครับนี่ นี่มา ไอ้ ดาวเอ้ยดาวเอ้ยนี่ครับตัวแม่นี่ก็ บางคนก็ว่าตัวใหญ่หยานโอ้ยตัวใหญ่แห่งคุณครับ เขาเคยเห็นให้มันเขาเคยเกาให้มันก็แห้งมากครับ นี่ เกาหูก็แห้งมากนี่ อ้าวเนียงตัวนี้เกาเนียง นี่ครับ ที่นี่มึงมันยกข้อขึ้นไม่แห้ง โอ้นี่ครับ การแจมันงานขุนเฮา เฮาก็ต้องอยู่น้ำมันครับ ซื้อไม้ไม้เฮาก็ผูกไว้คอยไปจับละซื้อแปลงซื้อไม้มา เกาให้มันครับมันมากแค่อย่างนี่ครับนี่ตรงเนียงนี่ ตรงนี้มันก็แห้งมากก็ยืนนี่ คอยเฮ็ดไปครับ เนี่ยก็คุ้นน้ำมันครับงัว งานหักเจ้าของคืออย่างนี่ครับเอื้อนกินกล้วยเอื้อนกินหญ้าปฏิแล่นมาเห็นเฮา เห็นเฮามาจอดรถในห้องใส่เลยครับ มันเคย นี่ครับหลักการง่ายๆแค่นี้ครับอยากให้งัวคุ้นเฮาเชื่องน้ำเฮาก็แค่นี้ครับลงทุนสิบบาทซื้อแปลงครับก็ลงทุนเวลาเนี่ยครับ ครับ นี่ครับอ่านี่ นี่หัว อ้าว นี่เบิ่งยกข้อขึ้นไม่แห้งขึ้นเออมันไม่แห้งเพื่อนคนเพิ่นมากนะแค่นี้ครับหลักการ เฮ็ดจังไดงัวควายจะคุ้นน้ำเฮา แปลง อ่าตัวนี้มันก็นะฮะตัวนี้ ครับ ยืนให้แปลงก็ได้ก็ได้ครับ มาครับ ที่นี่ งวนก็คุ้นเคยน้ำเฮาหรอกครับตอนนี้ซื้อมาใหม่ๆเฮาก็คอย เกาคอยถูคอยแปรงให้มันครับมาครับงวดตัวใดก็ได้แค่นี้ครับหลักการให้งัวมันคุ้นเคยน้ำเฮาครับ ครับ เอ้ยแซ่เกาให้อีกเกาให้อีกแค่นี้แหละครับโอ้ยยืนให้เกาเลยครับมากแข้ง อ่า แห้งมากแค่นบ่ อ่ะครับก่อน จบคลิปก็ มีแค่นี้แหละครับคลิปนี้ครับแค่ ฝากไว้ครับนี่ครับ ลงทุนสิบบาทครับงานกับคุณเท่าไหร่ครับไม่ต้องลงทุนอย่างไรครับครับ ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์เสียงหน่อยคนเลี้ยงงัวเด้อครับเด้อเพื่อจะมีคลิปใหม่ๆต่อไปครับ ขอบคุณครับ